สวัสดีครับ ส่องพระในบ้านพบกันอีกคลิปนะครับ วันนี้มาชมเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสนธิ์ วัดทุ่งพระ จังหวัดสระแก้วนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องส่องพระในบ้าน ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดนะครับ อยู่กับเจ้าเฝ้ากระเรือน ไปไหนไม่ได้ ชมพระกันนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสนวัดทุ่งพระนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับในปัจจุบัน ซึ่งตอนที่ออกเหรียญนี้ก็ปี 2523 นะครับ ตอนนั้นยังเป็นอำเภอสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ แยกออกมาเป็นจังหวัดสระแก้วเรียบร้อยนะครับ หลวงพ่อสนวัดทุ่งพระ ก็เป็นอีกเกจิรูปหนึ่งนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาเองก็ ไม่น้อยเลยทีเดียว เหรียญที่มาแนะนำให้ชมก็เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ สภาพก็ ต้องบอกว่าผ่าน มาทุกสมรภูมินะครับ แท้ตาเปล่านะครับ เป็นเหรียญแท้ดูง่าย สภาพใช้นะครับ ผิวก็เปิด นะครับ วัดทุ่งพระ ก็มีออกมาหลายๆรุ่นนะครับ หลวงพ่อสน ก็ได้รับความนิยมนะครับ ด้านหน้ารูปหลวงพ่อนะครับ นั่งเต็มองค์ สมาธินะครับ ห่วงในตัวครับ ยุคโน้นยังไม่มีโค้ดนะครับ สมัยปี 2523 นี่ยังไม่มีโค้ดแน่นอน การสร้างก็ยังไม่ได้มุ่งหวังเรื่องพุทธพาณิชย์กันนะครับ ทำมาเพื่อเป็นที่ระลึก เพื่อเป็นงานบุญแท้ๆนะครับ ยังสวยคลาสสิกนะครับ แม้จะผ่านการใช้มา เห็นไหมครับ ในส่วนที่นูนที่สุดก็จะเลือนหายไปนะครับ ถ่ายยากจังเลย เหรียญแบบแท้ตาเปล่าเลยครับ ด้านหลังนะครับ วัตถุประสงค์การสร้างครับ ยุคเก่าๆก็ คือเป็นที่ระลึกจริงๆครับ ว่าเป็นงานบุญงานกุศลเพื่อสมทบทุนนะครับบูรณะโน่นนี่นั่น ซึ่งวัตถุประสงค์การสร้างก็ค่อนข้างจะแตกต่างครับกับยุคปัจจุบัน มีเสน่ห์ครับคงมีเสน่ห์ หลวงพ่อสนวัดทุ่งพระครับ จังหวัดสระแก้วในปัจจุบันนะครับ รุ่นแรกออกเมื่อปี 2523 ไงฝากกดติดตามครับส่องพระในบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ